หัวข้อสำคัญที่จะทำการพูดถึงในวันนี้ คือการคัดลอกข้อมูลสินค้าที่ขายอยู่ปัจจุบันบนหน้าร้าน eBay ไว้ยังระบบ PushAuction เพื่อนำไปใช้งานภายหลัง แม้ว่า Listing นั้นๆ จะทำจะถูก end สินค้าลงจาก eBay แล้ว ก่อนอื่นทำความเข้าใจระบบการใช้งานเบื้องต้นใน PushAuction ก่อน หลังจากท่านได้ทำการ add eBay Account เข้าสู่ PushAuction แล้ว ระบบ PushAuction จะทำการดึงข้อมูล Active Listing จากหน้าร้านของท่าน มาโดยอัตโนมัติ สามารถเข้าไปเช็คได้ที่แถบเมนูด้านบน Listing Live ข้อมูลสินค้าจากหน้าร้านของท่าน จะถูกซิงค์มายังระบบ PushAuction โดยอัตโนมัติ หากข้อมูลสินค้าที่ขายอยู่แสดงผลอยู่ไม่ครบถ้วน ให้ทำการกด Sync with eBay เพื่อเรียกข้อมูลมาอีกครั้งหนึ่ง เลือก Account ที่ต้องการซิงค์ข้อมูล กด Sync with eBay หลังจากนั้นรอจน Status ขึ้นเป็น Succeed ให้ทำการปิดหน้าจอนี้ ข้อมูลที่แสดงผลในหน้า Live Listing คือสินค้าที่ขายอยู่ปัจจุบัน ท่านสามารถทำการแก้ไขราคาสินค้า Title Item Specification รูปภาพ ผ่านยังระบบ PushAuction ได้เลย โดยคลิกที่ Edit หลังจากนั้นระบบ PushAuction จะทำการอัปเดตข้อมูลไปยังหน้าร้าน eBay โดยอัตโนมัติแบบ Real Time สำหรับการแสดงผลในหน้าจอหนึ่งจะแสดงผลได้สูงสุด หนึ่งร้อย รายการ โดยหากเป็นผู้ใช้งานใหม่ จะแสดงผลสูงสุดที่ ยี่สิบ รายการ ให้เข้าไปเปลี่ยนที่ Setting คลิก Preference เลือก Records per Page เป็น หนึ่งร้อย รายการ หลังจากนั้นคลิก Update กลับมาที่หน้าจอ Live Listing เบื้องต้นท่านจะเข้าใจหัวข้อ Live Listing แล้วคือข้อมูลหน้าร้านณปัจจุบัน จากนั้นจะเข้าสู่หัวข้อสำคัญที่จะพูดถึงวันนี้ คือการคัดลอกข้อมูล สินค้าที่ขายอยู่ณปัจจุบันสำรองเก็บไว้ในระบบ PushAuction ข้อมูลสำรองที่จะทำการเก็บไว้ หรือข้อมูลสินค้าของท่าน จะถูกเก็บไว้ในระบบ PushAuction ผ่านทางโปรไฟล์ หากพูดถึงโปรไฟล์ใน PushAuction จะหมายถึงข้อมูลรายการสินค้าของท่าน คลิกที่ All Profile สำหรับการสร้างโปรไฟล์ท่านสามารถสร้างโปรไฟล์ใหม่ขึ้นมาได้ เปรียบเสมือนการสร้างรายการสินค้าขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งรายการ หรือว่า อีกตัวเลือกหนึ่งท่านสามารถคัดลอก มาจากสินค้าที่ขายอยู่ณปัจจุบัน แล้วดำเนินการสร้างโปรไฟล์ได้เลย โดยที่วิธีการคัดลอก Active Listing เพื่อสร้างโปรไฟล์ สามารถทำได้โดย คลิกรายการสินค้าที่ต้องการคัดลอก หรือเลือกคลิกทั้งหมด หากคลิกทั้งหมด ระบบจะทำการเลือกสินค้าที่แสดงผลในหน้านั้น ซึ่งณปัจจุบันแสดงผลอยู่สูงสุด หนึ่งร้อย รายการ จากนั้นกดที่ Option คลิก Save as Profile ท่านจำเป็นที่จะต้องสร้าง Profile Name ขึ้นมาก่อน โดยสามารถพิมพ์เข้าไปทีละหนึ่งรายการ หรือว่าเลือกคลิก Browse Add Profile Name เข้าไปได้ อาจจะเลือกพิมพ์เป็น เอส เค ยู ของท่าน หรืออาจจะพิมพ์เป็นข้อความ คลิกโอเค หลังจากนั้น ระบบจะทำการรันตัวเลขอัตโนมัติหลังจากข้อความ หากชื่อโปรไฟล์ซ้ำ ให้ทำการเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ กรณีที่ชื่อโปรไฟล์ซ้ำ เนื่องจากว่าท่านได้มีการสร้างชื่อโปรไฟล์นี้ในระบบ PushAuction ไปแล้ว หลังจากสร้าง Profile Name เข้าไปแล้ว ให้คลิกโอเค รอจน Status เปลี่ยนเป็น Succeed เพื่อเป็นการยืนยันว่าการสร้างโปรไฟล์เสร็จสมบูรณ์ ระบบได้ทำการสร้างโปรไฟล์ทั้ง หนึ่งร้อย รายการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปิดได้เลย หลังจากนั้นให้เข้าไปเช็คข้อมูลได้ที่แถบเมนูด้านบน Listing All Profile ข้อมูลรายการสินค้าที่ขายอยู่ณปัจจุบันจะถูกคัดลอกเข้ามาสู่โปรไฟล์ใน PushAuction เรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถคลิกดูรายละเอียดแต่ละโปรไฟล์ได้โดยคลิกที่ Edit ท่านจะเห็นข้อมูล เหมือนกับข้อมูลสินค้าที่ขายอยู่ณปัจจุบันเลย ซึ่งความสำคัญของโปรไฟล์นี้ ท่านสามารถนำไปใช้งานได้ภายหลังแม้ว่าจะ end สินค้านั้นๆลงไปแล้ว โดยที่โปรไฟล์ที่ถูกสร้างขึ้นมา จะไม่เกี่ยวเนื่องกับข้อมูลสินค้าที่ขายอยู่ณปัจจุบัน หากข้อมูลสินค้าที่ขายอยู่ณปัจจุบันถูก end สินค้าลงไปแล้ว โปรไฟล์นี้ก็ยังจะถูกเก็บไว้ในระบบ PushAuction หากภายหลังท่านต้องการที่จะ list สินค้าขึ้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็น eBay Account เดิม eBay Site เดิม หรือ eBay Account ใหม่ ไซต์ใหม่ แต่ข้อมูลสินค้าใช้ข้อมูลสินค้าปัจจุบัน ท่านก็สามารถทำได้ผ่านทางระบบโปรไฟล์ใน PushAuction ได้เลย และสามารถแก้ไขข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมลงไปได้อีกด้วย ถือเป็นการเสร็จขั้นตอนสำหรับการคัดลอกข้อมูลสินค้าปัจจุบัน มาสู่ระบบโปรไฟล์ใน PushAuction เพื่อเก็บไว้ใช้งานภายหลัง